ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม มื้อนี้มา ตามมาเบิง ที่เคยติดตั้ง ซัมเมอร์ ครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ครับ ใช้หนึ่งแผง นี่มาเบิงครับ เมื่อนั้นน้ำออก แดงเมื่อนี้เริ่มใสแล้วครับ น้ำบ่อนี่ผมไม่ได้ใส่ครับ ผมจะเอาไปลงใส่ครับ คลองใส่ไก่ครับ คลองใส่ไก่ที่ปล่อยปลา นี่ครับน้ำ น้ำออกหนึ่งนิ้วนะครับนี่ ก็ยังเป็นสีสนิมอยู่ คันเฮาสิใส่เฮาต้องกรองอีกเทื่อนึงครับน้ำบ่อนี่ ครับ นี่ครับ ซัมเมอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ เคย ติดตั้งสู่ ให้เบิ่งแล้ว สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ติดตั้งด้วยตัวเอง ใครมีบ่อหรือว่าจะเจาะบ่อเด้อครับเด้อ บ่อบาดาลควร ใส่กันสุดนี่ สามนิ้วครึ่งครับ อย่าง อย่างน้อยเด้อครับสามนิ้วครึ่ง สี่นิ้วห้านิ้วก็แล้วแต่ แต่ว่าให้น้อยสามนิ้วครึ่งครับ มันจะหย่อนซัมเมอร์ได้ ง่ายๆ ครับน้ำน้ำก็มาใส่หนาแล้งครับ ตอนนี้เดือนเมษา น้ำผมก็ไหลดีคือเก่า เดือนเมษาครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ